สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน พอดีเมื่อกี้นี้นะคะ สาวดำกำลังจะออกไปสวนธรรม ก็ได้รับโทรศัพท์นะคะ จากน้อง ที่ น้องสะใภ้นะคะ เพราะว่างวดที่แล้ว หลานสาว ก็เขียนให้แล้วก็หลานสาวอายุ3 ขวบนะคะ เขียนเลขให้159นะคะ เขียนให้159เลย ซึ่งก็ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครสนใจแหละนะคะ พอดีแม่เขาก็เลยไปซื้อ50 บาท นะคะ159ถูกตรงๆเลยนะคะ ซื้อ50 บาทโต๊ะ50 บาทนะคะ สาวดำก็ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยค่ะนี่จนพี่น้องมาพูดกันว่าหลานน้อยเขียนให้159ก็ถูก พ่อกับแม่เขาก็ถูกนะคะ ก็เลย ได้ไป50 บาทเท่าไหร่ลูก
20 บาท
ก็เลยได้ไป50 บาทนะคะ ก็เลย ได้3ตัวตรงนะคะ159นะคะ ก็ได้เลยได้50 บาท นะคะ <laughs> เขาก็ยัง แม่เขาก็ ยังส่งมาให้สาวดำใช้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ <laughs> นะคะ แล้วพอดีวันนี้ญาติพี่น้องเขาก็โทรไปถามกันนะคะ พอดีสาวดำก็เลยถามเขา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเขียนให้แล้วเขาจะบอก พอดีเมื่อกี้นี่เด็กเด็กเขียนให้แล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะเขาเขียนให้แล้วเขาเขียนต่อกันนะแต่งวดที่แล้วเขาเขียน159นะคะ เขียน159แล้วก็ เลขอะไรอีกไม่รู้สาวดำไม่ทราบเพราะว่าพ่อกับแม่เขาไม่ได้บอกมานะคะ ตากับยายเขาเลี้ยง หลานน่ะนะคะ ทีนี้พอดีเขาก็เลย ไลน์มาบอกสาวดำนะคะว่า หลานเขียนให้แล้ว134แล้วก็069นะคะ เขานั่นมาให้แบบนี้ค่ะ หมายถึงงวดนี้นะคะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์เนี่ย1 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ เนี่ย ก็ ส่งมาให้แล้วนะคะ134แล้วก็069จ้ะท่านผู้ชม134069นะคะ แล้วก็มีเลขของคุณแม่สมุทรปราการนะคะ ส่งด่วนมาให้เลยบอกว่าเอาลงช่องเลยลูกนะคะ เนี่ยนะคะ แม่ส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวสาวดำก็ไปถึงตรงที่รถนี่ไอ้นะคะ พอดีรถเขามารถมันจะแยกกันไม่ได้เนาะสาวดำก็จะออกไปสวนธรรมค่ะท่านผู้ชม นะคะ ขอบคุณมากที่ FC เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าถึงเวลามันไม่มีใครอยากจะเป็นไข้นะคะ ไม่มีใครอยากจะป่วย แต่มันก็ป่วย แต่มันก็ไข้นะคะ มันป่วยได้ มันไข้ได้ มันก็คงหายได้เนาะ ค่ะหาหมอฉีดยา นะคะ ถ้าสาวดำรู้ว่าถ้าป่วยแล้วมันอึดอัดมันอยู่ยากอย่างเงี้ยมันอึดอัดมันงงงวยเนี่ยสาวดำก็ไม่ป่วยแล้วก็ถ้ารู้ว่าป่วยแล้วมันจะเป็นอาการแบบนี้เนาะ <laughs> กินข้าวก็ไม่อร่อยนะขม ขมปากขมคอค่ะ ลุกขึ้นก็เมื่อยแบบเมื่อยไม่มีเหมือนกับไม่มีเรี่ยวมีแรงหายใจอย่างเงี้ยแหละจะเดินไปไหนจะอะไรก็มันก็ไม่ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลยนะคะ โอ้เป็นแบบนี้เนาะป่วยนี่เนาะ โดนฝนโอ้ยอันตรายเนาะนี่เนาะโดนฝน2 วันเป็นไข้อย่างแรงเลยนะคะ มืดหน้าตาลายเอ้าตัวเลขนะคะหลานน้อยให้มางวดที่แล้วให้159เลยนะคะตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ งวดนี้เขียนให้แล้วนะคะ134แล้วก็069ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เลขแม่สมุทรปราการนะคะ เลขแม่สมุทรปราการนะคะ เลขแม่สมุทรปราการนะคะเลขแม่สมุทรปราการให้มานะคะ197 187แล้วก็97 78 71นะคะ เลขล่าง23 25แล้วก็37นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่งแม่ให้มา179แล้วก็7997นะคะ เลขล่าง23แล้วก็30นะท่านผู้ชมอันนี้ของแม่สมุทรปราการนะคะ อันนี้ของแม่สมุทรปราการให้มาท่านผู้ชม นะคะเดี๋ยวสาวดำให้ท่านดูเนาะตอนนี้สาวดำก็มาที่นั่นค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะของแม่สมุทรปราการนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยแม่สมุทรปราการให้มาอย่างนี้นะคะ แคปนะ ทีนี้ดูเลื่อนไปอีกนะคะให้มา2 ใบ นี่อีกใบหนึ่งนะคะ ของแม่สมุทรปราการให้มาค่ะ นะคะก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขด่วนนะคะให้มาด่วนสาวดำก็ บอกกัน FC นี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะที่ว่าเด็กที่เขียนให้นะคะเนี่ยค่ะแม่เขาส่งมาให้เนี่ย134แล้วก็069นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ทีนี้ FC ก็นั่นแล้วเนาะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆนะคะเด็กไม่เคยให้หวยนะแต่ก็ให้แล้วถูกของเขาเลย <laughs> ค่ะ อันนี้กล้องนี้มาดูนะคะ ตอนนี้สาวดำก็อยู่ในสวนเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเลขเด็ก เด็กที่งวดที่แล้วให้159งวดนี้เขียนมาเนี่ยค่ะ134แล้วก็อะไรเนี่ย069ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ทีนี้เป็นเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ ของแม่สมุทรปราการนะคะบอกว่าให้เลยลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เลขแม่สมุทรปราการนะคะแคปไปเลยนะคะ179แล้วก็7997 2330นะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ197 187เลขล่างก็25 23แล้วก็37เนี่ยค่ะแม่สมุทรปราการนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวคำนี้สาวดำไปเขียนใส่กระดาษ A4 ให้อีกนะคะ เด็กเด็กที่เขียนให้ นะคะพ่อกับแม่เขาถูกงวดเมื่อกี้นี้นะคะ เราพาเดินไปดูนั่นนะคะท่านผู้ชม โอ้ย